ผมชอบผมชอบ คนไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างแก้วก่อนนะ เฮ้ย ไม่เป็นไรวะ แก้วบาดวะ เจ็บชิบหาย เอ้ย เดี๋ยว ไปล้างแก้วก่อนนะ เฮ้ย
เดี๋ยวข้าวหลังล้างแก้วอ่ะถือให้มันดีๆตกแตกอันตราย ครับ เออขอโทษครับบาดแข้งบาดขาก็เจ็บ เป็นอย่างเงี้ยเป๋
เขาน่าจะระวังครับผม
ข้าวหลัง เออต้องระวัง
บอลเมื่อวาน หายมากเลย สามศูนย์
ชนะเหรอ
แพ้ว่ะ
เฮ้ยหน้ามีอะไรวะ
ฮะ
มีอะไรอ่ะ
อะไรอะไรไปดูดิ
มีเหรอ
เฮ้ยมีอะไรเกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
รถชน
เฮ้ย รถพยาบาล
เฮ้ย ปางปางเฮ้ยปางเป็นไรอ่ะ
อ้าวแล้วรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักดิเพื่อนเราปางเป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้โดนรถชนน่ะ
รถชนเหรอ
คือเมื่อกี้เห็นเพื่อนกำลังข้ามถนนอยู่แล้วเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนได้ยินเสียงคนเรียกอ่ะแล้วทำไมที่รถชนไปแล้วอ่ะ
เป็นไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อ้าวอ้าวเฮ้ย
อะไรอ่ะตามไป
ไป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 
เฮ้ยข้ามถนนรถเลยดิ
มึงมาเพื่อนทำไมได้มึงอ่ะกูเดินไปโลกหน้าแล้วเนี่ย
เรื่องนี้จิบวายมันเยอะจังวะ
ว่า เกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอก
ไม่อะไรเหรอ
ไม่มี
อะไรเมื่อกี้
แล้ววิ่งมาใหม่
เปล่าไม่มีอะไร
เออไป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 
โอ้ ไปเรียน ไอ้วันนี้เรียนเป็นไงบ้างวะ
ก็สบายดีแต่ลำบากตอนเดินว่ะขึ้นบันไดสี่ชั้นไม่
เรียน
ตี
ได้ไผ่อ่ะ
ใช่เหรอเห็นว่ามันไป เหรอชมรมเทควันโดอะไรมันมั้ง
เฮ้ย วะ
ฮะโอ้
นายเห็นไผ่ไหม
ไผ่ไปชมรม
ไปไปชมรม
เอ้า เนี่ยเดี๋ยวมันมีเรียนอีกเนี่ย
เรียนนี่ก็
ใช่โอ้โหเรียนเลยเนี่ยหาเหี่ยวอะไรเยอะวะ
เรียนอีกเนี่ย มันพี่นัดเข้าชมรมอีกเหรอ
เออไปชมรมเทควันโด
เนี่ยครูย้ายเวลามาเรียนเป็นหกโมงเย็นเนี่ยยังไม่เห็นมันเลยนี่ผม
ไอ้วิชากีฬาป่ะ
เออ นั่นน่ะสิ
เออไม่มีเหรอ
ไม่ไม่รู้เออ
ไม่รู้เหมือนกัน แกเป็นไงบ้างวะ
แก้วแตกเซ็งหาย
ทำไมไม่เอาผ้าพันแผล
ยิง
เฮ้ยพวกนาย เราธุระเราขอฟังของหน่อยได้ไหมอย่าเปิดนะได้ป่ะอย่าเปิดนะ
อะไรเนี่ย
อะไรวะ
อะไรเนี่ย
ใครวะ
ผมเอาอะไรให้เราอ่ะ
รู้จักป่ะ
ไม่รู้จัก
รู้จัก รู้จักกัน
นานแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่จะมาเอาเนี่ย
นั่นดิ
จะรีบกลับไปทำแผลเจ็บหาย
วันนี้มีอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเลยของของคนอื่นเขา
สักหน่อยไหม
สักนิดสักหน่อยดิ
ดีเออ
ดีอ่ะ
เปิดเปิดเปิดเสร็จเดี๋ยวเราก็ปิดเหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก
เยี่ยมแต่เราไม่เปิดมันก็ไม่รู้นะ
นั่นไง เปิดนะ
เอา เอาเอาดิเออนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวล้างแก้วก่อนนะ